แซคดูผู้หญิงคนนั้นสิอ๋อพี่อย่าเพิ่งมายุ่งกับผมฮะ แซคแซคแซคดูผู้หญิงสวยๆคนนั้นสิผมไม่มีทางสนใจหรอกฮะคริสตี้วายดีใจจังที่เธอมา นี่คือน้องชายของฉันจ้ะ ว้าวว้าวนางฟ้าชัดๆ แต่งงานกับผมไหมครับ เฮ้ยไอ้เจ้าแซคตื่นได้แล้วเว้ยน่าอายขายขี้หน้าชะมัด มานี่สิคริสตี้ฉันจะพาเธอไปดูรอบๆบ้านเอง โอ้ สุดที่รักของผม
Hmm.
โอ้ว้าวหมีตัวนี้น่ารักจังเลยฉันจะซื้อตัวนี้ค่ะขอบคุณนะคะอ๋ออ๋ออ๋อเธอชอบแบบนี้นี่เองสินะว้าวตัวนุ่มนิ่มดีจังเลยคุณก็นุ่มนิ่มเหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิครับผมทำอะไรผิดไปล่ะครับเนี่ย ฉันจะเอาอันนี้ ส่วนไอ้เจ้ากระเป๋าอันนี้ก็โยนทิ้งไปได้เลย โอ้โอ้ใช่แล้วเดี๋ยวฉันจะต้องจัดฉากคุณครับคุณครับคุณช่วยแกล้งทำเป็นโจรได้ไหมครับช่วยแกล้งขโมยกระเป๋าของผู้หญิงที่ผมปิ๊งได้ไหมครับ แล้วผมจะเป็นคนหยุดคุณเองเอากระเป๋ากลับขึ้นมาและผมก็จะกลายเป็นฮีโร่ของเธอ <laughs> เธอจะได้ตกหลุมรักผมยังไงล่ะครับได้สิได้เลยงั้นเอาเงินมาก่อนสิ
Hmm.
เอาหน้ากากด้วยไหมครับไม่ต้องหรอกฉันมีหน้ากากของฉันเองอยู่แล้ว ยินดีที่ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับ <laughs> ไม่กระเป๋าของฉัน ว้าวเยี่ยมเลยเอาคืนมาได้แล้ว อะไรกันเนี่ยนี่มันการปล้นของจริงนี่นะ
Wow.
ฉันมองเห็นอีลอนมัสก์อยู่บนดาวอังคารจ๊ะเอ๋ทำอะไรอยู่นะอ๋อผมกำลังดูดาวอยู่ครับพี่อยากจะดูบ้างไหมล่ะครับ โหว้าวนั่นใช่พระจันทร์หรือเปล่า ผู้ไอ ขอโทษทีนะแซค อ้าวแซคผมรักคุณเท่าจักรวาลเลยครับ โอ้แย่แล้วสิไม่นะคริสตี้มีแฟนแล้วเหรอ ฉันจะต้องหยุดเจ้าหมอนั่นให้ได้ หยุดนะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้โหโทรศัพท์ฉันต้องการอะไรไม่ทราบฮะผมเป็นตำรวจแล้วคุณจะต้องลุกไปจากม้านั่งตัวนี้อ๋ออย่างนั้นเหรอผมก็เป็นตำรวจเหมือนกันขอดูบัตรประจำตัวของนายหน่อยสิอายายช่วยแล้วคอยบานนี่ อ้าวสวัสดีครับณขณะนี้ห้องน้ำว่างแล้วครับ โอ้โห อะไรกันล่ะเนี่ยเป็นการ์ดที่แปลกดีจังเลยแฮะ
Hmm. Oh.
อุ๊ยแกแกดูหมาที่น่ารักตัวนี้สิฉันก็อยากจะมีหมาบ้างจังเลย โอ้คริสตี้ครับนี่ผมให้คุณนะครับว้าวมันคือหมาในฝันของฉันเลยนี่นา
Oh. Wow.
คือคริสตี้ครับ โอ้ดูสิหมาของเธอคือหมาที่พวกเขากำลังตามหาตัวกันอยู่ไม่ใช่หรอนี่ไงเจ้าของก็อยู่นี่ไง
Hmm.
โอ้นิวตันของฉันว้ายดีใจจังเลยโอ้โอ้ลูกรักของแม่และแล้วรางวัลล่ะว้าวขอบใจนะจ๊ะสาวๆเซอร์ไพรส์สุขสันต์วันเกิดนะสเตซี่เย้เย้เย้อธิษฐานเลยอธิษฐานเลยแซคถ่ายรูปให้เราสองคนหน่อยได้ปะว่าไงนะครับอ๋ออ๋ออ๋อได้สิครับได้เป่าเทียนเลยจ้าเพื่อนรักจ้าจ๋า ไหนไหนขอดูหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างนี่เธอถ่ายแต่รูปของคริสตี้นี่นาก็เธอสวยราวกับนางฟ้าเลยนี่ครับพี่โอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิคริสตี้ครับผมมีของขวัญจะให้ครับ
Hmm.
เออนี่เธออยากจะได้ ไอโฟน สิบสอง อย่างนั้นเหรออ๋องั้นก็ได้เลย เข้มแข็งเข้าไว้แซคนายจะต้องทำได้สิมันถึงเวลาแล้ว นี่จะต้องเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคริสตี้แน่เลย อะไรกัน ไอโฟน สิบสาม ออกมาแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ให้ตายเหอะแม่คุณเอ้ย
Hmm.
ว้ายเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย แซค ฉันจะต้องแก้แค้น
Hmm.
ข้อหาบังอาจมาทุบกระปุกออมสินของฉัน มีเงินอยู่เท่าไหร่กันล่ะเนี่ยโอ้โหแค่สองเซนเองเหรอโอ้โหขี้แพ้และถังแตกอีกต่างหาก
Hmm.
อาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่ฉันรัก อ้าวอรุณสวัสดิ์ครับคริสตี้ ลาลาลาฉันชอบเพลงนี้จังเลยอะไรกันเนี่ยแซค
Hmm.
นายทำให้ฉันหมดอารมณ์ที่จะกินข้าวเลยเนี่ยฮ่าฮ่า ได้ไงกันเนี่ยอุ้ยไว้ใจไม่ได้เลยนะไอ้เจ้าซีเรียลเอ้ย ที่เธอเล่ามาก็สนุกดีนะสเตซี่เออแต่ว่าฉันง่วงนอนมากๆแล้วอ่ะ โอ้โหอะไรกันเนี่ยโอ้ยก็ได้คริสตี้ผมรักออกอ้าวคริสตี้อ้าวหลับอยู่แล้วเนี่ยโอเคงั้นฉันจะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน โอ้ยฉันหลับไปนานแค่ไหนกันแล้วเนี่ยคริสตี้ดูสิท้องของเธอด่างเป็นรูปหัวใจแน่พระอาทิตย์ชอบเธอแน่เลยอะไรกันเนี่ยป้าป้าไปหาที่ร่มๆกันเถอะ โอ้โห ลูกศร นี่เป็นเกมตามล่าหาสมบัติหรือเปล่าเนี่ย
Hmm.
แล้วมันจะไปจบอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย เอาเป็นว่าตามไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห สุดที่รักของผม เอาอ้าว ผมอยากจะเจอคริสตี้ต่างหากล่ะครับใจเย็นๆก่อนจ้าไอ้น้องชาย คริสตี้ไม่มีทางชอบดอกไม้เหยๆแบบนี้หรอกนะจะบอกให้ ฉันว่าคริสตี้ชอบผู้ชายที่ดูขรึมๆนะ แช็คเป็นอะไรไปน่ะผมผมแพ้โคโลนของพ่อครับอย่าอย่าให้คริสตี้มาเห็นผมตอนนี้นะครับพี่ โอเคโอเคฉันจะหาทางช่วยเอง มีอะไรกันเหรอ เอ้าโอ๊ยแว่นตาของฉันหายไปไหนเนี่ย
โอ้
รีบไปเร็วเข้าไอ้เจ้าน้องชายรีบไปเลย โอ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะโอ้โหกล้ามสวยดีจังเลยแฮะคุณเป็นใครกันอะนี่คือประกาศนียบัตรนักกล้ามของผมครับ
Hmm.
และนี่ก็คือถ้วยรางวัลจากมวยปั้มครับผมอ๋ออ๋อนี่แซกแซกวาดรูปฉันให้หน่อยได้ไหมครับครับนั่งสิครับอยู่นิ่งๆก่อนนะครับอย่าขยับโธ่คริสตี้พยายามอย่าขยับสิครับอ๋อคงจะมีทางเดียวเท่านั้นละมั้งอ๋อเข้าใจแล้วจ้ะพยายามจะไม่ขยับแล้วล่ะแซคนี่นายเป็นโจรลักพาตัวหรือยังไงเปล่าเปล่าเปล่าครับผมเป็นจิตรกรต่างหากล่ะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสเตซี่ว้าวว้าวดูเหมือนคริสตี้เป๊ะเลย จ้าเอ๋เล่นอะไรอยู่น่ะขอลองเล่นบ้างได้เปล่าได้สิครับกดตรงนี้นะครับฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอก็ชอบเล่นเกมเหมือนกัน <laughs> คริสตี้เธอจะต้องไปแล้วนะอ้ออจริงด้วยขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะแซคโอ้สุดที่รักของผมบ๊ายบายนะอยู่กับพวกเธอแล้วสนุกมากๆเลยล่ะฉันจะไม่มีวันหยุดรักเธอเลยคริสตี้ว้าวว้าวดูผู้หญิงคนนั้นสิครับโอ้ยเอาอีกแล้วสินะพ่อคุณเอ้ยโยโยโยทรงผมสุดเท่
Hmm.
ส่วนเสื้อตัวนี้ก็ต้องส่งซักฉันมีกลิ่นเหมือนผู้ใหญ่เลย <laughs> ฮ่านายลองแว็กขนดูหน่อยสิมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยนี่นา คุณชอบเรื่องราวรักๆใคร่ๆของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราหน่อยนะว่าคุณกำลังตกหลุมรักใครอยู่หรือเปล่าเอ่ย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom